สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่โบวี่ของสิบสี่ทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะหมอโบก็ มาสวัสดีปีใหม่นะคะ เป็นช่วงที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ในช่วงของการอัดคลิปนี้นะคะ ก็ ขอมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่ง สมาชิกท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมมารับฟังมาดูนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วที่แล้วที่สำคัญนะคะ อขอให้อะไรที่เคยเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ไหลผ่านไปปลิวไปกับสายลมหรือว่าสายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ เงินทอง ความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียง แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ รวมไปถึงความ อุดมสมบูรณ์นะคะ เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยทุกอย่างจงเกิดกับคุณนะคะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กับการที่ทุกท่านนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะ ได้ติดตามกันมาตลอด สาม ปีนะคะ ครบ สาม ปีเต็มพอดีเลยนะ ช่วงที่หมอโบอัดคลิปนี้นะคะ ก็มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ Merry Christmas หรือว่า Happy New Year ก็ช่วงนี้ก็อัดคลิปให้ทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็ได้รับแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กับการที่ จะ guideline นะคะ ดวงนะคะ ทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็ pick a card นะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าช่องของหมอโบเป็นช่องที่ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็บวกกับการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ เพื่อนำไป adapt ใช้นะคะ ก็ยินดีมากแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่พี่น้องทุกคนนะคะ เห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตเนาะ ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ โอเค ไงไปติดตามรับฟังแล้วก็ชมคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ มาดูกันนะว่า ดวงของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นะคะ โชคชะตา วาสนาของเรานะคะ จะเป็นยังไง เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้น ข่าวดีอะไร การเปลี่ยนแปลงอะไรจะมีบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ชาวเมถุนนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ช่องของหมอโบก็คือจะตามนี้นะ ยี่สิบสอง พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ดาวจันทร์ดูได้ ดาวศุกร์ดูได้ เน้นลัคนานะคะ อ่ะ มาดูซิ ชาวเมถุนนะคะ คุณเนี่ยจะเป็นชาวธาตุลม ดาวประจำตัวเป็นดาวพุธนะคะ จะมีความฉลาดนะคะ keyword ของคุณเนี่ย ฉลาดมีเสน่ห์ชอบผจญภัยพูดเก่งตลกนะคะ ความรู้รอบตัวดีมากนะคะ อยากรู้อยากเห็นกระตือรือร้นชอบตัดสิน หรือบางทีรู้สึกเอาแน่เอานอนไม่ได้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นี่คือคนคนอื่นอาจจะมองเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เมถุนเนี่ยจะเป็นคนที่ชาญฉลาดนะคะ God Messenger ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ อยู่เสมอ แล้วก็เป็นคนที่คุยเก่ง ปรับตัวได้เร็ว เอาตัวรอดได้ทุกๆสถานการณ์ คุณจะเป็นราศีแรกที่เอาตัวรอดได้ก่อนใครอะใน สิบสอง จักรราศีอะนะคะ อ่ะ มาดูซิ แต่ข้อเสียก็อาจจะบางทีอะพูดเร็วจนเกินไปในบางครั้งสมองทำงานรวดเร็วทำให้บางทีอะบางครั้งพูดไม่ได้คิด หรือว่าเป็นคนที่แบบเปลี่ยนเร็วนะคะ จนกลายเป็นคนที่อาจจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะว่าสมองทำงานเร็วนะคะ <laughs> เป็นไหม โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลย Page of Pentacles Nine of Swords Nine of Cups Judgment Page of Wands โอ้ เดวิลขึ้นมา บางครั้งสิ่งใดมันอาจจะเป็นเพราะว่า เพราะว่าดาวเสาร์มันไปสถิตอยู่ราศีกุมนะคะ ราศีกุมก็เป็นแบบธาตุลมเหมือนกันน่ะ มันอาจจะบางครั้งมันอาจจะมีผลกระทบกับเราด้วยนะ The Empress สามดาบก็มาทีเนี้ย Two of Pentacles The High Priestess ขออีกสามใบนะคะ ชาวเมถุน Tower Ten of Wands King of Wands เปิดไพ่เปิดไพ่ช้าหน่อยนะ เพราะว่าเปิดไพ่สดนะคะ ปุ๊บ <laughs> โอเคค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ก็จะ คือปีนี้อาจจะเป็นปีที่ไปศึกษาเกี่ยวกับการหาเงินเป็นพิเศษนะคะ เออ ชาวเมถุนนะคะ คุณอาจจะได้ไปศึกษาศาสตร์บางอย่าง หรือว่าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เออ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ การลงทุนอะไรไปอย่างนี้ก็ได้ เนาะ มีไพ่แห่งการศึกษาเกิดขึ้นหลายใบอยู่นะ อืม เอาละค่ะ หมอโบไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเราเจออะไร ทำไม เดี๋ยวนะ Judgment เหมือนคุณอะหลุดออกมาจากพันธนาการบางอย่าง ที่รอคอยมานานแสนนานนะคะ ตั้งแต่ปี หกสี่อ่ะ อืม ตั้งแต่ปี หกสี่ นะคะ Judgment คุณอาจจะตัดสินใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็มันจะมีผลกระทบกับในเรื่องของการเงินด้วย เนาะ คุณอาจจะปลดปล่อยการเป็นอิสระบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชอบฝันถนัด คุณบางครั้งอ่ะอาจจะเป็นชอบอิสระ แล้วก็ไม่อยากที่จะ ทำงานที่ต้องถูกกดดันอย่างเงี้ยก็มีอ่ะนะคะ อืม โอเค ชาวเมถุนนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย บางท่านอาจจะ เดี๋ยวนะคะ มีแผนนะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงิน การ การงาน หรือบางคนจะทำธุรกิจนะคะ อาจจะทำธุรกิจส่วนตัว สิบ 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 อยู่ไหน บางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีแบบ กิจกรรมหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าเริ่มต้นแบบทำด้วยตัวเองงานเสริมหรือว่างาน อ่า งานที่ตัวเองแบบ เอ้ย อยากจะลองทำดูด้วยตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะส่งผลดีให้กับคุณนะคะ ในอนาคต นะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าสถานการณ์จะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีให้คุณนะคะ แต่คุณจะได้ใช้ความสามารถในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการนะคะ หรือว่าการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่คุณอาจจะต้องแบบมีการใช้เหตุผลเยอะ คิดเยอะ ใช้เหตุผลเยอะนะคะ เปลี่ยนแบบมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของกิจการน่ะ เออ แล้วความสำเร็จมันรอคอยคุณอยู่นะคะ เออ มีโอกาสอย่างมากที่จะได้เริ่มต้นนะคะ แต่คำว่าเริ่มต้นหมอโบมองว่าคุณอาจจะ ศึกษา กำลังศึกษาอยู่นะคะ เอ้ย ฉันจะทำนั่น ฉันจะทำนี่ แล้วคุณจะลงมือทำนะคะ แต่มาดูซิว่าไพ่อยากจะเตือนอะไร ขอดู Life Purpose ก่อนนะ Music Justice ว้าว Infinity Abundance นะคะ คุณได้รับการ support ที่ดีมากๆ ในเรื่องของความมั่งคั่งนะคะ ความมั่งคั่งเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสปิริตของคุณนะคะ จะแบบว่าทำให้คุณเนี่ยมีทิศทางหรือว่ามีโอกาสหรือว่ามี รายได้เข้ามานะคะ ความ ความสะดวกสบาย เพราะว่ามี The Empress ด้วยนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยความสะดวกสบายมันเกิดขึ้นนะคะ แต่เป็นปีที่โดดเด่นสำหรับคุณน่ะนะคะ การงานหน้าที่การงานของคุณนะคะ ที่คุณจะทำหรือคุณกำลังลงมือทำในปีหกห้านะคะ จะช่วยให้แบบว่า จะช่วยให้เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเกี่ยวกับในเรื่องของเงินด้วยนะคะ หรือว่า ความช่วยเหลืออาจจะมาจากหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะคะ เออ แล้วก็ คุณอาจจะมีส่วนเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะ หมายถึงว่า คุณจะมีเขาเรียกว่าศักยภาพพอที่จะช่วยเหลือคนรอบข้าง อย่างเช่นครอบครัวคุณได้ในเรื่องของหน้าที่การเงินนะคะ ในปีหกห้านะ ทีนี้เรามาดูต่อว่า ช่วงไหน ช่วงไหนเหรอ หนึ่ง สอง มกรา มกรานี้ต้องระวังดีๆในเรื่องของสุขภาพ หรือว่ารักซ้อนรักสามเศร้า หรือว่าการถูกทำอะไรลับหลัง คุณอาจจะมีปัญหานะคะ ตั้งแต่มกรา อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ บางครั้งก็อาจจะเลิกลากัน ออนๆ ออฟๆ เกิดขึ้น คนรักเก่ากลับมานะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุลมนะคะ ตั้งแต่มกรา ทีนี้มาเดือนกุมภา กุมภานะคะ น่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา สายโสดจะได้พบใครสักคนเข้ามามอบรัก เอาละค่ะ กุมภาจะมีข่าว ข่าวเรื่องเงินเข้ามาเต็มสิบเลย คุณจะได้รับเงินอะไรก็ไม่รู้นะคะ เงินมรดก หรือว่าเงินโชคลาภ หรือมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงิน หรือว่ามีคนเอาเงินมาให้ เซอร์ไพรส์มากๆในเดือนกุมภานะคะ เอาละค่ะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะ วุ่นวายอยู่สักหน่อย นะคะ พอวุ่นวายปุ๊บจะมีชาวธาตุน้ำเข้ามาในชีวิตคุณแล้วมาช่วยเหลือคุณนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเดือนมีนา มีนาจะเป็น เดือนที่แบบสุดๆในเรื่องของการเงินความสำเร็จนะคะ ชื่อเสียงหรือว่าความรุ่งเรืองของคุณได้ คุณแม่รอคอยการตั้งครรภ์สามารถเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากที่จะลงมือทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเนี่ยจะมีชาวธาตุลมมามีอิทธิพลกับคุณ ชาวธาตุลมธาตุน้ำอย่างเงี้ย จะเข้ามาจีบคุณด้วยนะคะ เสน่ห์แรงอ่ะ เอาละค่ะ ระวังในเรื่องของ Five of Pentacles บอกว่าระวังการถูกหลอก ถูกโกงจากคนที่มาหวังผลประโยชน์จากเรานะคะ หรือว่ามันเป็นไพ่แห่งความ หมอโบเห็นว่าคุณอาจจะผิดหวังจากใครตั้งแต่ต้นปีนะคะ แล้วเห็นอะไรบางอย่างที่มันพรีวิวชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อคุณน่าจะเริ่มมีปัญหา ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์น่าจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่เดือนมีนาใช่ไหมล่ะ พอเดือนมีนาเสร็จปุ๊บ on on off off กันไปพฤษภามิถุนาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบเป็นช่วงที่ มันจะ ความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่ดีอะนะคะ มันจะนั่นช่วงครึ่งแรกนะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่า ระวังการหมุนเงินของคุณก่อนนะ ในช่วงมิถุนาก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการหมุนเงินหรือว่าการใช้เงินน่ะนะคะ Four of Swords บางคนอาจจะต้องใช้เงินไปเกี่ยวกับสุขภาพ แต่คุณจะต้องคิดดีๆ บางคนมีการอธิษฐานขอพรอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหน้าที่การ เอ่อ เกี่ยวกับเงินไว้นะคะ นะ เนี่ย บางท่านอาจจะใช้เงินไปเกี่ยวกับการโยกย้ายก็ได้ การโยกย้ายการเดินทางอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้แบบไปสถานที่ที่คุณเคยไปมาก่อน หรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงนั้นด้วยนะคะ โอเค แล้วทีนี้ สายโสดนะคะ น่าจะได้พบใครสักคนในช่วงเดือนมิถุนา พฤษภาธันวา เอ้ย มิถุนาพฤศจิกาธันวานะคะ แต่ให้ระวังในเรื่องของอาจจะแอบชอบได้นะ แต่ว่าเนี่ยระวังในเรื่องของรักทางเลือกหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็เช็คดีๆว่าเขานะมีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จะเป็นความรักที่คุณหลงรัก อินเทนส์มากๆนะคะ โรแมนติกมากๆนะ มาดูว่าไพ่ความรักจะบอกอะไรได้บ้างนะคะ บางคนยัง on on off off อยู่อะ คิดบวกเยอะๆนะคะ สายโสดน่าจะมี soulmate เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ สายโสด soulmate จะเข้ามาธาตุลม ธาตุลมธาตุน้ำก็ได้ หรือบางคนมาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนเป็นคนติดต่อแนะนำให้นะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่หมอโบขอดูว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องไร ก็ไปได้เรื่อยๆ ความสัมพันธ์เติมเต็มกันไปได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยจิตใจดีอบอ้อมอารีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ มีจิตใจที่แบบบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันคนที่มีคู่นะ เอาละค่ะหมอโบมองเห็นว่าบางคนนะอาจจะให้ความสนใจเกี่ยวกับดนตรีนะคะ การไปเข้าเรียนคอร์สบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับดนตรีหรือว่า เอ่อ energy ของ เสียงเพลงดนตรี หรือว่าคุณได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเสียงเพลง หรือว่าดนตรีจะทำให้คุณได้ healing ด้วยนะ หรือเป็นส่วนหนึ่งที่ คุณไปทำแล้วมันจะช่วยแบบเป็นการกุศลหรือว่าเยียวยา healing คนอื่นก็ได้ นะคะ เป็น The Death เกิดขึ้น เอาละค่ะหมอโบมองว่าใครที่แบบว่าเจ็บปวดทางด้านอารมณ์นะคะ ดนตรี healing จะช่วยคุณได้มากๆเลยนะ แล้วก็ Justice เกิดขึ้นคุณ คุณอาจจะยังไม่มั่นใจกับสิ่งที่คุณจะตัดสินใจหรอกนะคะ กับสิ่งที่คุณจะทำในปีหกห้า แต่คุณอาจจะมีความคิดผุดขึ้นในหัวเยอะแยะมากมาย ว่าเฮ้ยฉันจะทำอันเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จไหม มันจะชัวร์ไหม คุณจะทำยังไงดี ธาตุดินอาจจะมีอิทธิพลกับคุณช่วยคุณในเรื่องของการตัดสินใจ หรือว่าช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องของการเงินก็ได้นะ ชาวธาตุดินนะคะ เอาละเรามาดูในเรื่องของความ abundance ของคุณจะได้มาจากอะไร Justice ค่ะ อันนี้อาจจะได้มาจากแบบ ประกันสัญญาการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของแบบทรัพย์สินหรือว่าบางคนเนี่ยนะ อาจจะได้ต่อสัญญานะคะ ดีโชคดีในเรื่องของการงานมากๆนะคะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยคุณได้ The Star ขึ้นมานะคะ ความหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความหวังในเรื่องของคุณอธิษฐานอะไรไว้นะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยชื่อเสียงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถ มันสร้างขึ้นได้ พอสร้างขึ้นเสร็จปุ๊บคุณก็จะมีเงินความ abundant มันก็จะเกิดนะคะ แต่คือไม่อดตายหรอกค่ะ ถ้าใครที่คิดว่าเอ้ยนั่นแต่ก็ควรที่จะระวังการใช้เงินผิดประเภท หรือระวังคนมาหลอกเอาเงินเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ อืม เอ่อ เดี๋ยวนะ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว ควรที่จะทำยังไงบ้าง ควรที่แบบจะจัดการกับปัญหาที่มันให้มันตรงจุดนะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูว่า Spirit อยากจะบอกอะไร ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ที่มันจะนำพามาซึ่งความแบบมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าประสบความสำเร็จ คุณจะต้องแบบว่ามีความรู้สึกที่แฮปปี้ที่ enjoy ที่สนุกกับมันในสิ่งที่คุณทำทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย เออ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรืองานอดิเรกหรือว่างานที่เราทำนะคะ แล้วก็ให้คุณนะคะ จงภูมิใจไว้เถอะนะคะ กับความสามารถที่คุณมีนะคะ ฉันขอบคุณความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของฉัน ซึ่งนำพาฉันให้พบกับความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขที่สุดในชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ลองพิมพ์ดู ลองกล่าวคำแบบนี้บ่อยๆ แล้วก็การที่คุณนะคะ มีความอดทนหรืออะไรต่างๆ นานาใน ในสิ่งที่คุณทำนะคะ มันจะเหมือนตอบโจทย์บางอย่าง แต่สิ่งที่คุณทำนะ มันมี justice เกิดขึ้น มันจะต้องบวกกับความมีความยุติธรรมเกิดขึ้น ดังนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นมืดๆ หรือว่าคนไม่ดีสถานที่ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในปีหกห้านะ มาดูสุดท้ายนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณในปีหกห้าคะ ขอพรเอาละค่ะ วิปัสสนากรรมฐานนะคะ คุณควรจะทำสิ่งนี้เยอะๆ การนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย ความแน่วแน่ทางด้านจิตใจ จะช่วยให้คุณมีความแน่วแน่ทางด้านจิตใจได้ เพราะว่าเราเป็นชาวธาตุลมบางครั้งเราเปลี่ยนนะคะ ความแน่วแน่อะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องมีนะคะ คุณฉลาดมาก แต่บางครั้งก็อาจจะเป็นแบบใจร้อนนะคะ inner knowing นะคะ การที่คุณนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะ มันจะทำให้คุณอะมีปัญญาญาณมากขึ้นนะคะ มีความรู้สะสมในเรื่องของจิตวิญญาณสติอารมณ์มากขึ้นอย่างเงี้ยนะ เอาละค่ะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เลิฟเลิฟค่ะ